สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะคะ ทีมข่าวสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ของชาวเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในอำเภอเคียนซานะคะ วันนี้ก็ได้มีท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซาพร้อมไปด้วยนางสาวมนทิราเพชรรัตน์นะคะ รักษาการเกษตรอำเภอเคียนซานะคะ ได้ลงพื้นที่แปลงหมู่ที่ 4 นะคะ ของแปลงทุเรียนนายวีรศักดิ์ พรหมสอนนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นายอำเภอเคียนซานะคะ ท่านสันติบุญรอดนะคะ เห็นความสำคัญของชาวเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในอำเภอเคียนซานะคะ เพราะว่าชาวอำเภอเคียนซานะคะ สร้างรายได้เกี่ยวกับชาวสวนทุเรียนนะคะ ปีละหลายล้านบาทนะคะ วันนี้ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมแปลงทุเรียนนะคะ ซึ่ง นายวีรศักดิ์พรหมสอนก็เป็นสมาชิกของทุเรียนกลุ่มบ่อถ่านหินนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนในอำเภอเคียนซาแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แปลงทุเรียนแปลงนี้นะคะ จากท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซากันนะคะ
เดินเลย
นี่พร้อมยกเลยตอนนี้
ยอดราไปเลยยอดแดงแป๊บเลยเพื่อนละ
ครับสวัสดีครับผมนายสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาวันนี้พร้อมด้วยท่านรักษาการเกษตรอำเภอเคียนซา มาเยี่ยมแปลงสวนทุเรียนของคุณวีรศักดิ์พรหมสอน คือสวนภูดิตอนันต์ ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลพ่วงพรหมครอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกแปลงทุเรียนถิ่นถ่านหินซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเคียนซาเรานะครับ วันนี้ มาชมการดูแลบริหารจัดการสวน รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่สวนนี้นะครับซึ่งจุดเด่นของสวน ภูดินอนันต์นี้นะครับก็คือใช้โซลาร์เซลล์ในการที่จะ ผลิตไฟฟ้า ใช้น้ำเพื่อรดทุเรียนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการปลูกทุเรียนต้นคู่นะครับซึ่งมีไม่กี่แปลงของอำเภอเคียนซา ไปดูว่า ได้ผลยังไงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมนทิราเพชรรัตน์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเคียนซานะคะสำหรับวันนี้ ซึ่งเกษตรกรที่นี่นะคะได้มีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตโดยสมาชิกในกลุ่มก็มีการช่วยเหลือ
ปัญหาของคนปลูกทุเรียนก็มีคือเรื่องการฉีดยาเนี่ยครับอยู่แค่บ้านอาจจะมีปัญหาอีกนึงตอนนี้เหมือนรถของผมนี่ก็ผมได้แก้ปัญหาคือตอนนี้คือแต่ก่อนคือผู้ใหญ่ก็แจ้งมาว่า ฉีดยาอาจจะฝุ่งกระจายเข้าบ้านก็ตอนนี้ก็ผมได้ขึ้นสเลมไว้ให้ชั่วคราวก่อน อนาคตข้างหน้านะผมจะทำเป็นรั้วแล้วก็มีสเลมขึ้นไปข้างบนเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็อาจจะมีปลูกต้นไม้เสริมด้านหน้าอีกที่นึงครับเพื่อการกรองของสารเคมีอีกที่ครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับปีมันอายุก็ประมาณ4 ปีครับ4 เดือน ผมทำผลผลิตปีเล็กนะ ได้อยู่ประมาณ4 ตันครึ่ง แต่ว่า4 ตันครึ่ง พอมา เฉลี่ยแล้วก็ ประมาณ100 กิโลต่อไร่นะประมาณนั้นนะครับ900ครับที่ได้ปลูกต้นคูนี่มันมีข้อดีแต่ข้อดีของต้นคูก็คือ ผลผลิตที่ได้มาก แล้วก็ มันมีข้อแตกต่างให้เห็นนะว่าระหว่างต้นคูนี่มันมีข้อแตกต่างคือด้านในเนี่ยครับด้านในหลังร่องด้านนี้จะไม่มีกิ่ง กับหลังร่องด้านนี้ แต่ว่าเรื่องผลผลิตนะผลผลิตอันเมื่อตอนนี้ได้สัก20 ลูก ตอนนี้ได้20 ลูกแต่ว่ามีผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น40 ลูก แล้วก็ตอนจะไม่ท่วมเลยนะ ถ้าเราไหวผลผลิต แต่ว่าระวังร่องตอนนี้ถ้าเราไหวหมากันอย่ามาอาจจะว่าท่วมไปนิดนึง ใช่ไหมแต่ว่าคืออันนี้คือหมายถึงว่าถ้าเป็นต้นคูจะแบบนี้อย่ามาคือเราสามารถ เฉลี่ยอย่างให้ตอนมันท่วมได้ ครับ ซึ่ง แปลงนี้นะแต่ว่าอนาคตข้างหน้านะเดี๋ยว จะคุ้มยอดหมายถึงว่าจะ ให้ยอดอยู่ประมาณที่6 เมตร มันข้อดีคือเราสามารถที่ว่าบริหารจัดการเรื่องการฉีดยาการเนี่ยการแต่งกิ่ง ให้ช่วงผมมันอยู่โปร่งได้แบบนั้นนะครับ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับชาวเกษตรกรชาวสวนทุเรียนของอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารนะคะ ทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บสนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 0615878999 หรือ Line @bherb99